ครับ สวัสดีครับมื้อนี้รัศมีไทศรีสะเกษนะครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ โครงการนุ่งผ้าไทใส่บาตร ที่วัดป่าทวีธรรมนะครับมื้อนี้ชุมชนวัดป่าทวีธรรมได้มีโอกาสจัดกิจกรรม นุ่งผ้าไทใส่บาตรนะครับแล้วก็จะมีการมอบ เกียรติบัตร ให้กับพอตัวอย่างพอดีเด่น นะครับของพี่น้อง บ้านทุ่งน้อยบ้านหนองแคนบ้านโพนเพ็ก แล้วก็บ้านประชาติหมู่แปดหมู่สิบสองนะครับโดยอาจารย์ทิวารุ่งแก้วนะครับนายกพุทธสมาคมจังหวัดศรีสะเกษ โรงเรียนบ้านทุ่งน้อย นะครับนำโดยท่าน สำราญสมบูรณ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้าน ทุ่งน้อยนะครับได้นำคณะครูนักเรียนนะครับมาร่วมกิจกรรม ครับนายสุริยะสำเภากำนันตำบลโพนยางนะครับเป็นประธานจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย
ครับกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยนะครับ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มิตติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานังสมาธิยามิ ถวายความเคารพครับ
ต่างน้อมจิตมั่น ร้อยรวมดวงใจเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อแสดงความจงรักภักดีและ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ตลอดเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงปฏิบัติตามพระราชปณิธาน ด้วยพระราชหฤทัยมุ่งมั่น ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุข ของอาณาราษฎร โดยทั่วหน้า ทรงปฏิบัติบำเพ็ญ พระราชกรณียกิจ นา นับประการ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทรงคิดค้นวิธี คลี่คลายบรรเทาปัญหาของราษฎรผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาสโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทรงพระกรุณาพระราชทาน ศาสตร์แห่งพระราชา เพื่อเป็นแนวทาง ให้ราษฎร พึ่งพาตนเองได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืน และใช้ผืนแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผลงานโครงการมากกว่า สี่พัน โครงการ อันเกิดจากพระปรีชาสามารถของพระองค์ ล้วนได้รับการยกย่องสดุดีพระเกียรติคุณ ทั้งภายในประเทศและจากนานาประเทศ ว่าเป็นผลงานที่ทรงคุณค่า และอำนวยประโยชน์อย่างยิ่งแก่ปวงพสกนิกรไทย ทั้งยังสร้างแรงบันดาลใจแก่ประเทศต่างๆหลายประเทศ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นที่ทรงมีต่อปวงชน ดุจ ดัง พ่อของแผ่นดิน พระองค์จึงสถิต แนบแน่นอยู่ใน ดวงหทัย ทั้งทรงเป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจ และกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของชาวไทยทุกหมู่เหล่า ปวงข้าพระพุทธเจ้า จึงขอรวมจิต พร้อมน้อมแสดงความจงรักภักดีเทิดทูนพระองค์ไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมตราบ นิรันดร์ ขอเดชะ
เรียนเชิญทุกท่านนั่งลงครับ ครับและลำดับต่อไปนะครับจะเป็นพิธี ในการมอบเกียรติบัตร เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติให้กับคุณพ่อดีเด่น คุณพ่อบุญศรี จันทเสนเรียนเชิญครับ ปรบมือดังๆให้เกียรติคุณพ่อแล้วครับ เสร็จแล้วนั่งที่เดิมไปเลยครับรับเสร็จแล้วนั่งที่เดิมเลย ท่านที่สองครับคุณพ่อจำเนียนวิถี ปรบมือดังๆให้แก่คุณพ่อนะครับ พ่อบอกเราว่าทุกคน เขาเรียกหน้าก็ลืมท่านที่สามครับจากหมู่หกครับคุณพ่อบุญเพ็งจันทราครับ
ยังไม่ใส่
ขยับ ที่นั่งที่นั่งลูกในความปลอดภัยคุณพ่อ ท่านที่ หกครับคุณพ่อเจ้ามือภูสวัสดิ์นะครับ ท่านที่เจ็ดครับจากหมู่เก้าคุณพ่อสุชาติสาโท นะครับ ท่านที่สิบท่านที่แปดครับจากหมู่เก้าคุณพ่อประหยัดจันทร์สมุทร นะครับ จากหมู่ที่สองครับคุณพ่อผัดสุภาพ นะครับ และคุณพ่อทวีสมจันทร์ครับ รถไปตั้งที่เราต้องถ่ายรถเขาทำเลย ครับเสร็จพิธีมาถ่ายนะครับให้ภาพ เอ่อ ยิ้มแม่ที่เราพอที่ นะครับดูแล แม่เลยไป ถือว่าเป็นเกียรติแบบครั้งหนึ่งในชีวิตเรานะครับ เป็นบาทเรานะครับจากชมรมรักในหลวงของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
สมบูรณ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้อยแล้วก็ ท่านผู้นำ หมู่บ้าน รองเอกศักดิ์ แล้วก็ นายกองค์การบริหารส่วนตำบล แล้วก็ พี่น้อง ชาวบ้านท่า พี่น้องตำบลต้นยาง ก่อนอื่นนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับการคุณพ่อ ที่ได้มารับรางวัล ก็ ก็ดีเด่น พอยอดเยี่ยม รางวัลอาจจะไม่ไม่โตมาก จะไม่ได้ขึ้นรับบนเวทีระดับโนเบลอะไรต่างๆแต่ก็คือความภาคภูมิใจ ที่ วันนี้คุณพ่อ ที่ได้คัดเลือกมาเป็นตัวแทน มงคลเป็นมงคลเป็น เป็นที่ ภาคภูมิใจ คุณพ่อ วาระ วันคล้ายวัน ราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า
ขออนุญาตนะครับ
นะครับ แล้วก็
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ
เป็นเรื่องเรื่องดี ที่ทาง
ฮะ อ๋อ ผู้อยู่เบื้องหลัง
ท่านโดยเฉพาะท่านนายกสมาคม
เอิ้นเอาผู้อยู่เบื้องหลัง
สมาคมแก้ว มีการส่งเสริมนะครับเพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณี นุ่งผ้าไทยใส่บาตร เที่ยวตลาดวัฒนธรรม ก็จะได้ ร่วมกิจกรรมตรงนี้แล้วก็จะสืบ เนื่อง ต่อเนื่อง ไปเรื่อยๆทุกเดือนหมุนเวียนในเขตตำบล ก็ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ที่สำคัญที่พวกเรา ชาวตำบลโพนยาง ได้สืบสานวัฒนธรรมประเพณี อันดีงามไว้ต่อ ยอดให้กับลูกหลานของเราได้ ปฏิบัติตาม นี่คือกุศลนะครับ ก็ สุดท้าย กิจกรรมวันนี้ ก็ให้พวกเราทุกคนนะครับได้ ร่วมทำบุญก็ อานิสงส์ผลบุญที่พวกเราร่วมอธิษฐาน ขอจงให้มีความสุขสมหวัง ในทุกสิ่งที่พวกเราปรารถนา ขอบคุณครับ
ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆปริคันหาโต อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร ขอบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ จังหวัดเมืองศรีสะเกษ ถึงความทุกข์ยากก็เห็นน้ำกัน พี่น้องท่านกำนัน พี่น้องชาวบ้านปราสาทบ้านทุ่งน้อย ทั้งสองหมู่ เอ่อ คนอื่นดีใจดีใจนะ พอตัวอย่าง นั่นก็คือ การยก คนดี ให้อยู่ในหิ้งต่อไป เพราะว่าผู้เฮ็ดดีมาแล้วผู้ได้เห็นผู้เฮ็ดดี นี่ ผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยก็เห็นดีเลย เพราะฉะนั้นเป็นผู้นำแนวทางที่ดีงาม เพื่อบ้านเมืองต่อไป โดยเฉพาะ การสืบทอดพุทธศาสนา เป็นเรื่องสำคัญแท้ ศาสนาอื่นเขาจะสละมือหนึ่งอาทิตย์ให้เขาโบสถ์ ถ้าเขาบอกกันเดือนเดือนการใช้ข้าวสารอาหารแห้ง จากป่า จะเป็นกิจของทางศาสนา บ่เป็นนับถือศาสนาพุทธเฉพาะในบัตรประชาชนอย่างเฮ็ดนำผมบอกเลยผมให้กำนันหลายเทื่ออยู่ว่า อ๋อก็ให้ผู้ใหญ่ผมก็บอกว่าพระบ้านของเทศนั้นของพระ ผมก็บอกว่าอื่นเขาให้ทำ มื่อนี้เขาจอผมไปถึงบ้าน อ่าตำบลเศร้า ไปตำบลเศร้า อ๋อเขาถาม เมื่อเช้าที่อีกงานหนึ่ง มาสายหนึ่งสายเศร้าที่พอได้ โครงการโครงการโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง คนหนึ่งทำบุญเสร็จเป็นสมาชิกหมู่บ้านศีลห้าครบทุกคน ข้อสองบริหารจัดการแบบบวร ข้อสามทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง อย่างน้อยเดือนละเทื่อหนึ่งเยี่ยมอสมเด้อ เบิ่งว่าบ้านปราสาทหมู่หนึ่งมีคนบ้านปราสาท บ้านปราสาทหมู่แปดหมู่สิบสองมีคนหมู่บ้านหมู่น้อยหมู่
สี่หมู่สี่
สี่ ว่ามีคนแบ่งแต่ถุงไปเป็นขยะคนป่วยติดเตียงนั่นละเป็นกำลังใจ ส่วนที่สามให้โรงเรียนหรือศูนย์เด็กให้ลูกให้หลานของเขาเป็นข้าวสาร เป็นยังไงก็ว่าสั่น พี่น้องผมบอกรัฐบาลใจนั่งหัวให้หัวละยี่สิบสามบาทก็บางหน่อยบอกว่ายี่สิบสามยี่สิบ
ยิบ
เอ่อยี่สิบสี่บาทก๋วยเตี๋ยวมือ สามสิบสี่สิบอยู่เมื่อกินห้าสิบพิเศษเจ็ดสิบบาท คือเบื้องว่า โรงเรียน ที่เฮ็ดได้พี่น้องเขาลูกหลานที่จะมีคุณภาพ ถ้าขอข้าวสาร จากนักเรียนเลยของผู้ปกครอง จะถ้าใส่บาตรทั้งสี่ที่ได้ข้าวสารจากวัดบ้านไปให้ลูกให้หลาน ฝากเพิ่มฝากพี่น้องเขาได้ก็พูดนี่ละ พูดเป็นตัวอย่างและขันให้ แบ่งกันไป ผมไม่ว่า เอ่อก็เราเลยไปหาหลาน เห็นออกมาหาสมบัติอย่างเอาอยู่ ใส่กระตาสองใบไปหาอยู่แต่มันตาย เพราะนั้น จะว่า ไม่พอได้เรื่องใส่บาตรเขาจะได้ภาษาอาหารแห่งในส่วนของร้าน เอ่อ บอกได้ความร่วมกับการเรื่องกำลังของซึ่งทางโทรศัพท์ของเราอยู่ที่กัน ผมไปอยากป้านั่งครู ครูครูสัปดาห์ เพราะว่า สัปดาห์ที่หนึ่ง อยู่วัดป่าเท่าเนี่ย เอ่อ วัดวัดวัดสุขนี่ผมมีอยู่หลายคน ก็เลยว่าขอเป็นนักหัดได้บ่ คุยกับผู้ใหญ่บ้านน้องย่างแล้ว ผู้ใหญ่บ้าน บ้าน บ้านไหนก็บ้าน ทั้งคู่แล้วเหลือแต่บ้านเดียว เพราะนั้นผมขอเป็นวันวันพฤหัสเด้อ
อำเภอเชียง
พฤหัสที่หนึ่งอยู่นี่ บ้านเราคือไปเรืออันคนตกก็ได้ บอกให้ได้แต่คือมาว่าขอประสานมาให้ลูกหลานเอามาละเป็นส่วนหนึ่ง พฤหัสที่หนึ่งเดือนหน้าเดือนมกราคมพ่อก็เดือนละเดือนพ่อพ่อหลายพ่อเดือนละเดือน พฤหัสที่สองไปดูบ้านคนยาก พฤหัสที่สามบ้านอก บ้านนี้ร้อยสามต้องคู่เนาะสี่เป็นอกมา เด็กจะได้จะได้บ้านละเดือนละเดือนต่อเดือนนะ แต่ผมเป็นว่ายกยกพี่น้องเข้าไปเนี่ย ตัวนี้ก็เอาแต่สามสามบาทเท่าเดือนใกล้ๆกันอยู่มานี่ละ ก็ได้แต่เท่านั้นนะครับเป็นได้แต่เท่านั้น พระพุทธเจ้าก็ที่มีเป็นที่กิจกรรม มานี่ บาทแรก บาทเนาะบาทแรกอะเข้าใส่ เข้าใส่ตังใส่ถุงเงิน บาทสองใส่ อาหาร บิณฑบาตรอบเดียวคนว่านะครับใส่ทั้งหมดเลย นะครับอย่าเอาเมื่อเนี่ย เอาเอาไว้นี่แหละไว้เนี่ยเอาเรียนแค่ผู้หญิงลูกหลานเอา ผู้ใดเป็นอสมยกมือขึ้นเบิ่ง เอายกมือเบิ่งเออนี่ละสิได้ฮู้ว่า บ้านคนหน่อยมีคนไข้ติดเตียงจักคน หาถุงมาใส่เพราะว่ามีนี่ล่ะ บ้านประสาทหมู่แปดมีจักคนหมู่สองมีจักคนถือพยายามเลยพากันพยายามเรื่องคณะ อ่าทั้งมือเขายังไปด้วยด้วยที่แห้ง ต่อไปไปคุยกับอบตเพิ่นถามรองเด้อ ว่า ให้อบตเพิ่นเพิ่นว่าว่า เพิ่นสิการใช้เลยนายกอบตเพิ่น อ่ายกตัวอย่างบ้านวัดบ้านพระพิธรรมวัดป่าพระพิธรรมเพิ่นอาจจะเอา ให้ของสร้างมา วัดป่าวัดป่านุแค้นนั่นของการศึกษาไป อ่าวัดอันนี้เพิ่นเพิ่นอาจจะสำนักปลัดไปเลยนะเรื่องไป เดือนละเทื่อทุกคนชาวพุทธอย่างหน่อยได้ใส่บาตรเดือนละเทื่อ ศาสนาอื่นก็ไปวัด สี่มื้อเนี่ยสี่เทื่อ อาทิตย์ละเทื่ออาทิตย์ละเทื่อเอาเอาเทื่อเดียวพอแต่ว่าใส่บาตรเป็นสุขของหนักไปเป็นประจำทุกผู้ให้เป็นประจำนะ อ่ะ ฝ่าหมอขออนุญาต
อ่ะเยี่ยมเยี่ยม
สิว่าสิเว้านำหายแล้วเว้านำไปคำหนึ่งเด้อ
เอาไว้ให้ลูกหลานเบิ่ง
ค่ะ ว่า
ติอายุวันโนสุโห พุทธศาสเนอโลโกสุขิโต หิสหสัพเพหิยาติทิโส อัตระ สุขิโตวิโรโห พุทธศาสเน
นะครับโต๊ะแรกนะครับหน้าที่มันตกจะเป็นโต๊ะของท่านประธานนะครับโต๊ะแรกเป็นโต๊ะของท่านประธาน
ถ่ายเป็นวิดีโอนะ เป็นยางอยู่เป็นยางอยู่ ค่ะบ่บ่ต้องเอาเพิ่นเมื่อเด้อค่ะเด้อ เอาไว้เพิ่นไว้นี่
มาหลายอยู่หม้องนี้เนาะ
ขอบคุณพี่น้องนะครับที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ คัน เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับคันมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง รัศมีไทยศรีสะเกษ นะครับเพื่อจะได้นำเสนอ วิถีไทบ้านนะครับวิถีไทยศรีสะเกษ นะครับให้พี่น้องเราได้รับชม ขอบคุณสวัสดีครับ